สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านผมโจนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JoJo Foliage Plants ช่องที่สร้างแรงบันดาลใจเพื่อนๆนะครับหลงรักไม้ใบเข้าใจไม้ใบเรียกชื่อถูกต้องเลี้ยงดูถูกวิธีนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำพืชนะครับในอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็หลายๆคนก็น่าจะมีกันอยู่เต็มบ้านแล้วนะครับซึ่งแล้วอีกอย่างคือเป็นพืชที่ก็น่าจะนำเข้ามานานแล้วแล้วก็หลายๆคนเริ่มเลี้ยงปรับตัวบางคนแบบต้นใหญ่ไปแล้วด้วยนะครับตัวนี้ผมซื้อมาสักระยะหนึ่งแล้วน่าจะเป็นประมาณสักปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ช่วงปลายปีนะครับก็ตอนนี้ก็เจริญเติบโตได้ก็ปรับสภาพกับบ้านกับอุณหภูมิต่างๆ แล้วอันนี้ก็คือที่จังหวัดจันทบุรีนะครับก็วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำพืชนะครับใน Family นะครับหรือวง Araceae นะครับอยู่ในสกุลหรือ genus Anthurium นะครับ Anthurium ก็เป็นพวก สกุลของพวกหน้าวัวนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เคยแนะนำเจ้าหน้าวัวเลื้อยเนาะก็จะเป็น Anthurium polyschistum นะครับหรือจะเป็นพวก Anthurium clarinervium นะครับซึ่งก็เคยแนะนำไปแล้วนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันก็เป็นพืชในสกุลเดียวกันนะครับหลายๆคนเรียก Anthurium regale นะครับหลายๆคนเรียก Anthurium regale regale นะครับซึ่งชื่อวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องของเขาก็คือ Anthurium regale นะครับเห็นไหมสังเกตดูที่เขียนไว้นะครับอันนี้ก็เป็นการเขียนที่ถูกต้องของเขาแล้วก็การออกเสียงหรือสำเนียงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะครับยังไงเขียนให้ถูกต้องไว้ก่อนนะครับซึ่งตัวนี้เป็นค่อนข้างเป็นหน้าวัวอันนี้ไม่ได้เลื้อยเนาะเป็นหน้าวัวที่จะบอกไงดีเป็นโตแบบ ถ้าเป็นพวกฟิโลเดนดรอนอันนั้นก็จะเป็นพวก epiphytic ก็คือเลื้อยไต่ตามต้นไม้นะครับแต่อันนี้จะเป็นพวกกลุ่มหน้าวัวที่เขาเรียกอะไรอยู่ตามโตตามพื้นดินนะครับอยู่เนี้ยเหมือนอยู่ในกระถางนึกซะว่าเป็นพื้นดินแล้วกันนะก็โตเป็นทรงต้นนะครับเป็นทรงต้นแตกรอบรัศมีซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นการโตของเขาแล้วก็ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาก็จะเป็นก้านใบแล้วก็เป็นแผ่นใบนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะการโตของเขาไม่ได้ไปเกาะตามต้นไม้แล้วก็ไต่เลื้อยพันนะครับตัวนี้ไม่ใช่นะครับทีนี้ตัวนี้นะครับชื่อบริษัทบอกแล้วเนาะ Anthurium regale นะครับหรือ Anthurium regale regale นะครับตัวนี้มีถิ่นกำเนิดจากทางเปรูนะครับแล้วก็มีการกระจายพันธุ์มากขึ้นนะครับดูตามแผนที่ที่ผมให้ดูก็จะมี dot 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 แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการค้นพบนะครับแต่ละที่เวลาเขาค้นพบปุ๊บนะครับก็จะมีการ dot mark จุดไว้นะครับแล้วก็ดูลักษณะ พืชตัวอย่างนะครับที่นักพฤกษศาสตร์หรือนักค้นพบเนี่ยได้มีการศึกษาแล้วก็เก็บตัวอย่างไว้เพื่อเปรียบเทียบกับตัวปัจจุบันอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นตัวเขาเรียกเป็น plant specimen เนาะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์พืชนะครับประมาณนี้เพื่อเทียบตัวอย่างนะครับประมาณนั้น ทีนี้ตัวนี้เนาะบอกถิ่นกำเนิดไปแล้วนะครับก็มาดูลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของเขาแล้วกันแล้วก็ลักษณะของการโตของเขาก็คือเมื่อกี้บอกก็เป็น terrestrial นะครับก็คือโตตามพื้นดินแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆทรงต้นไม่ได้ไต่เลื้อยหรือเกาะตามต้นไม้อื่นนะครับอันต่อมาก็คือตัวนี้ลักษณะแผ่นใบก็จะเป็นรูปเขาเรียกเป็น heart shape leaf ก็คือเป็นรูปหัวใจนะครับสังเกตดูตรงบริเวณฐานใบก็จะมีโค้งเว้าลงไปนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็แผ่นใบเนาะก็จะออกแนวแบบเขาเรียกเป็นผิวมันๆนิดนึงเนาะก็จะมีแบบความแบบ texture นิดนึงนิ่มๆออกแนวแบบไม่เชิงกำมะหยี่ซะทีเดียวมันก็จะมีความแบบนุ่มลึกหน้ารูปหน้าสัมผัสนิดนึงแล้วก็เส้นใบเนาะเส้นใบค่อนข้างจะเป็นรูปแบบออกแนวสีเหลืองเข้มๆนะครับไปจนถึงเขียวอ่อนนะครับประมาณนั้นค่อนข้างจะชัดหลายๆคนเรียกกระดูกเนาะกระดูกเห็นสังเกตดูนะเส้นใบเนาะเห็นไหมอันนี้ mid vein เนาะเส้นกลางใบนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ก็ค่อนข้างจะชัดอยู่อันนี้เป็นใบอ่อนนะครับเป็นใบอ่อนอันนี้เจอแสงนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ก้านใบก็ค่อนข้างจะยาวอยู่เนาะเห็นไหมสังเกตดูก้านใบนะครับก้านใบจะกลมยาวนะครับประมาณนี้แล้วก็มันจะมีจุดสังเกตอีกอันนึงก็คือตรงรอยต่อระหว่างก้านใบกับแผ่นใบเนี่ยเขาเรียกเป็น geniculum นะครับก็จะมีลักษณะออกสีแบบเหลืองๆนะครับเหลืองเข้มนะครับถ้าใบอ่อนอาจจะไม่เห็น geniculum ชัดแต่ว่าพอใบอายุเยอะขึ้นสักนิดนึงก็จะเห็น geniculum ชัดตามภาพที่ผมให้เห็นเนาะลองดูเนาะก็จะมีแบบลักษณะสีที่แตกต่างกันกว่าแตกต่างจากก้านใบนะครับประมาณนี้สังเกตดูจะอยู่บริเวณปลายของก้านใบนะครับประมาณนั้นนะเขาเรียก geniculum คล้ายๆพวก มอนสเตอร่าเนาะ deliciosa ก็จะมี geniculum เป็นหยักๆหลายๆคนเรียก ruffle อะไรประมาณนี้เนาะก็ลองสังเกตดูแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยจริงๆตามรายงานค่อนข้างจะบอกว่ามันก็บางคนแบบเจอต้นเล็กต้นใหญ่นะครับแต่ตามรายงานจริงๆตามพฤกษศาสตร์เขาบอกว่าตัวนี้เหมือนแผ่นใบจากบริเวณนี้จนถึงประมาณบริเวณปลายใบเนี่ยฐานใบจนถึงปลายใบเนี่ยโตได้ประมาณเกือบ2เมตรยาวเกือบ2เมตรเลยค่อนข้างจะใหญ่ผมนึกภาพ2เมตรเนี่ยคือแบบอลังการมากนะครับแต่นี่คือสภาพที่สมบูรณ์จริงๆบางคนบอกเลี้ยงไปตั้งนานไม่เห็นขนาดนั้นเลยก็ต้องบอกว่าต้นไม้แต่ละชนิดที่โตตามถิ่นที่อยู่อาศัยต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความสภาพที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของเขามันไม่ว่าเป็นอากาศแสงธาตุอาหารต่างๆที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตนะครับพอเราเอามาเลี้ยงตามบ้านตามเรือนบางทีมันก็ไม่ได้เหมาะสำหรับเขาซะทีเดียวต่อให้จำลองสภาพต่างๆแล้วแต่มันก็ไม่ได้เหมาะซะ 100% นะครับนี่ต้องเข้าใจด้วยเนาะไม่ใช่ว่าแบบบอกว่า2เมตรก็ต้อง2เมตรแล้วก็แอสโซมาต้อง2เมตรแล้วไปทะเลาะกับคนขายอันนี้ก็ไม่แฟร์ด้วยเนาะต้องเข้าใจพืชด้วยก่อนจะเลี้ยงเขานะครับมันไม่ได้ใหญ่อลังการสักขนาดนั้นซะทีเดียวนะครับประมาณนี้ครับทีนี้การโตของเขาพอเมื่อกี้ที่บอกว่ามันโตคล้ายๆเป็นแบบเป็นทรงต้นขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ค่อยๆขยายขนาดเรื่อยๆเนี่ยตามรายงานบอกว่าสูงได้เกือบประมาณเกือบ4เมตร 4-5 เมตรเลยมันถึงสูงเนาะประมาณนั้นนะครับคือค่อนข้างจะสูงได้เกือบถึง4เมตรนะครับแต่เราค่อนข้างจะสนใจความใหญ่ของใบมากกว่าเนาะก็เกือบ2เมตรลองเลี้ยงดูเนาะเลี้ยงดูหรือบางคนมีสภาพป่าหลังบ้านอยู่แล้วก็เราไปเลี้ยงดูลองดูแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขามากนะครับประมาณนั้นเนาะก็น่าสะสมน่าเลี้ยงแล้วก็ไม่ได้เทอะทะอะไรขนาดนั้นนะครับประมาณนี้ทีนี้มาดูการเลี้ยงดูเลยเลี้ยงดูยังไงนะครับตัวนี้จริงๆก็เป็นคล้ายๆหน้าวัวตัวอื่นๆนะครับแต่ว่ามันจะมีพิเศษอีกนิดนึงนะครับตามรายงานงานวิจัยนะครับที่ผมลองไปศึกษาดูก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในงานวิจัยพบว่าเหมือนตัวเนี้ยถ้าเป็นสภาพการเลี้ยงดูเอาพูดถึงแสงก่อนละกันตัวนี้ค่อนข้างจะชอบ แสงเหมือน partial shade ละกันก็คือเป็นแสงแดดไม่ได้ indirect sunlight indirect sunlight คือแสงแดดโดยตรงไม่มีสแลนกรองไม่อยู่ใต้ต้นไม้วางกลางแจ้งเลยอันเนี้ยไม่ชอบนะครับยังไงต้องมีอะไรกรองทีนี้ตามรายงานบอกว่าจริงๆสแลนที่กรองควรจะมีแสงลงมาประมาณสัก 75% อย่างน้อยก็โดนกรองไปแล้วไงโดนกรองไปแล้ว 25% นะครับอย่างน้อยมีอะไรก็แล้วแต่กรองเขานะครับตัวนี้ชอบนะครับและอย่างหนึ่งคือ ช่วงระยะเวลาการได้รับแสงบางคนบอกเอ๊ะยังไงไม่เข้าใจนะครับบางคนบอกเจออย่างนี้ปุ๊บ1ชั่วโมงแล้วก็คิดว่ามันจะโตดีแต่ว่าอย่าลืมว่าช่วงระยะเวลาการได้รับแสงของพืชเหมือนอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่น1วันวันนี้วันอาทิตย์นะครับผมถ่ายทำวันอาทิตย์ช่วงรับแสงสมมติว่าพระอาทิตย์ขึ้น6โมงเช้าตั้งแต่6โมงเช้าไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเจอแสงเป็นระยะเวลาเท่าไหร่กี่ชั่วโมงลองนับดูลองสังเกตดูก็ได้ตั้งกล้องดูก็ได้นะครับแล้วก็ลองไปนั่งดูว่าเขาเจอแสงเท่าไหร่อันนั้นแหละคือช่วงระยะเวลาการได้รับแสงเพราะว่าเวลาเขาได้รับแสงอย่าลืมว่าพืชต้องมีการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารให้ตัวเองนะครับพืชเขาสร้างอาหารเองด้วยตัวเองได้นะครับอย่าลืมพอเขาสังเคราะห์แสงระยะเวลาการสังเคราะห์แสงที่เหมาะสมต่อเขาเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีขึ้นอันนี้เป็นลักษณะของเขางานวิจัยว่าต้องได้รับแสงจริงประมาณสัก5ถึง6ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างจะทำให้เขาเนี่ยใบใหญ่ขึ้นเจริญเติบโตได้ดีขึ้นอันนี้ลองปรับใช้ดูเนาะเหมือนของผมเงี้ยก็ได้รับแสงประมาณสัก ช่วงวันก็ประมาณสัก6ชั่วโมงประมาณนี้เขาได้รับนะครับอันนี้ตั้งแต่เช้าเลยเขาลองสังเกตดูนะครับประมาณนั้นว่าเจอร่มๆไม่ได้รับแสงแล้วประมาณกี่ชั่วโมงได้รับแสงประมาณกี่ชั่วโมงลองดูลองปรับใช้ดูนะครับยังไงเอามาแชร์กันได้เนาะเผื่อคนบอกผมได้รับแสงประมาณนี้ประมาณนั้นโตดีก็ลองแชร์กันดูได้นะครับนี้ก็โดนแสงแดดโดยตรงไม่เหมือนเดิมเนาะตัวนี้พูดไม้ใบของเราที่เราแนะนำกันส่วนใหญ่นะครับก็ขอบใบจะเริ่มไหม้หรือปลายใบจะเริ่มแสดงอาการแล้วอันนี้ก็ต้องค่อยๆขยับนิดนึงนะครับบางคนเลี้ยงทางทิศเหนือเลยตัดจบ <laughs> อันนี้ก็ได้บางคนเอาไปไว้ที่ตะวันตกก็ชัดเจนคือไหม้แน่นอนตุยแน่นอนนะครับต้องระวังนิดนึงต้องมีสแลนกรองหรือภายใต้ร่มไม้หรือมีอะไรแต่บังให้เกิดคำว่า partial คำว่าบางส่วนเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมลำไรลำไรแต่ไอ้ที่โดนไอ้ที่มีแสงอย่างเงี้ยมันก็มีสแลนกรองอยู่ข้างบนนะประมาณนี้นะครับ ต่อมาการรดน้ำนะครับการรดน้ำตัวนี้ไม่ชอบน้ำขัง นะครับโตบนพื้นดินก็จริงแต่เขาไม่ชอบน้ำขังเขาอยู่ตามแบบเศษใบไม้เศษหินเศษเปลือกไม้ใบไม้ผุพังนะครับนั่นหมายความว่าก็อะไรที่ร่วนซุยระบายน้ำได้ดีเนาะหลักการใจความสำคัญของเขาคือร่วนระบายน้ำได้ดีรดปุ๊บน้ำไม่ขังผิวขอบกระถางแบบนี้รดปุ๊บมันต้องซึมไปเลยไม่ใช่รดปุ๊บแล้วยังเจิงนองอยู่ข้างบนอันนี้ไม่ชอบสุดท้ายเน่า ขาดดีกว่าเกินเนาะอย่างน้อยขาดน้ำมันยังเหี่ยวแต่เกินปุ๊บพอเน่าปุ๊บกู้ชีวิตยากแล้วนะครับหลายๆคนตัวนี้ตุยเยอะมากตุยเพราะว่าลดน้ำเยอะเกินรักเยอะเกินนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับเขาขนาดนั้นนะครับจะลดก็ต่อเมื่อผิวหน้าเริ่มแห้งก็จะดีนะครับอันนี้เนาะบางคนก็เริ่มสังเกตเองเป็นแล้วนะครับว่าแห้งไม่แห้งเป็นยังไงบางคนผิวหน้าแห้งจริงแต่ด้านในกระถางเอานิ้วจุ่มลงไปยังชื้นแบบโอ้โหแบบแน่นมากแบบชื้นแบบน้ำเต็มเลยอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะค่อยๆสังเกตดูหน้าฝนอาจจะเว้นระยะออกไปเลยก็ได้เพราะมันมีความชื้นในอากาศเยอะแยะมากมายวัสดุปลูกหลายๆคนถ้าใช้ดีๆก็มันจะอุ้มน้ำอยู่นะครับอันนี้ต้องปรับใช้ดูนะครับต่อมาคือพูดถึงการให้ปุ๋ยละกันตัวนี้ ตามรายงานเขาบอกว่าเขาไม่ได้ชอบปุ๋ยเยอะขนาดนั้นนะครับจริงๆเมื่อก่อนเคยบอกนะว่าแบบให้ปุ๋ยละลายช้าพวกฟิโลเดนดรอนมอนสเตอร่าให้3เดือนครั้งแต่ตัวเนี้ยอาจจะต้องจางไปนิดนึง3เดือนครั้งเหมือนเดิมแต่อาจจะเหมือนยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นฟิโลเดนดรอนตัวอื่นหรือมอนสเตอร่าคุณให้ปุ๋ยละลายช้าไป1ช้อนโต๊ะต่อต้นประมาณนี้แต่ตัวเนี้ยอาจจะให้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับลองปรับใช้ดูเนาะบางคนให้ช้อนโต๊ะหนึ่งไม่เป็นไรก็มันก็แล้วแต่ด้วยเนาะบางทีแต่ว่าถ้าเกิดตามรายงานที่เขาบอกเลี้ยงแล้วเหมาะสมจริงๆคือ ให้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะยกตัวอย่างครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนประมาณนี้มีประมาณ4ใบไซส์ประมาณนี้นะครับก็ให้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ3เดือนครั้งเหมือนเดิมก็ให้ปุ๋ยละลายช้าแล้วแต่ยี่ห้อเนาะลองไปดูแล้วกันนะครับนี้บางยี่ห้อ6เดือนครั้งแต่ไม่ว่าระยะเวลาเท่าไหร่ก็ตามปริมาณที่ให้อาจจะต้องลดลงครึ่งหนึ่งของที่ให้ตัวอื่นๆลองปรับดูเนาะเหมือนของผมก็ลองปรับตามที่งานวิจัยแนะนำมาเหมือนกันนะครับต่อมาคือออร์แกนิกนะครับพวกปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆเนี่ยให้ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆให้ดีกว่าให้แบบเหมือนเมื่อกี้เหมือนกันให้ตัวอื่นยังไงให้ตัวนี้ครึ่งหนึ่งระยะเวลาก็ตามที่ให้ต้นอื่นเหมือนกันแต่ให้ครึ่งหนึ่งยกอย่างเช่นคุณจะใช้มูลไส้เดือนคุณใช้1ช้อนโต๊ะในต้นอื่นคุณใช้ตัวนี้ครึ่งช้อนโต๊ะนะปรับใช้ดูตอนต่อมาคือปุ๋ยละลายแบบฉีดใบอย่างเงี้ยก็เจือจางครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่อยๆปรับนะครับถ้าใบไหม้เมื่อไหร่แสดงว่าปุ๋ยเกินแน่นอนนะครับถ้าไม่ได้ไหม้จากสภาพอากาศนะครับนั่นแสดงว่าปุ๋ยเกินแน่นอนสุดท้ายมันก็เค็มพอเกิดความเค็มเกิดขึ้นมันก็จะทำให้ผิวใบเนี่ยไหม้นะครับนี้ต้องระวังนะทีนี้ต่อมาคือ ความชื้นสัมผัสความชื้นสัมผัสตัวนี้ชอบความชื้นสัมผัสค่อนข้างสูงนะครับค่อนข้างสูงความชื้นสัมผัสในอากาศนี่แหละบางคนบอกดูยังไงอากาศก็ดูผิวแล้วกันผิวเริ่มแห้งเหงื่อเริ่มออกเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้คือแสดงความชื้นสัมผัสในอากาศก็ มันค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะพืชก็ไม่ต่างกันนะบางทีคือบางคนนึกสภาพออกเวลาขึ้นตามแบบบนดอยยอดดอยภาคเหนืออย่างเงี้ย ก็จะมีแบบไอน้ำมีหมอกนะครับนั่นมันคือความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างสูง นะครับบางคนเห็นตามปลายใบหยดเป็นติ่งๆๆเลยนะครับหรืออาจจะเป็นพวกหยดน้ำเกาะตามแผ่นพลาสติกตามเต็นท์อันนั้นแหละคือความชื้นสัมผัสในอากาศค่อนข้างสูงนะครับแต่ต่ำปุ๊บความแห้งมันจะบอกเองตัวนี้ชอบความชื้นสัมผัสในอากาศประมาณ 75% ขึ้นไปนะครับยิ่งสูงยิ่งดีนะครับอันนี้แล้วก็อย่างคือ ยิ่งถ้าความชื้นสัมผัสในอากาศต่ำใบจะไหม้ชัดเจนเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องลองสังเกตดูดีนะขอบใบเหมือนตรงนี้จะเริ่มไหม้แล้วปลายใบจะเริ่มไหม้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ขอบใบจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะต้องระวังนิดนึงนะครับก็ค่อยให้ความชื้นต่อมาให้ยังไงล่ะนะครับถ้าอยู่ตามบ้านเลี้ยงตามบ้านนะครับหรืออาจจะเป็นพวกอยู่ในโรงเรือนหรือสภาพอากาศเปิดๆอย่างเงี้ยนะครับหรือตามบ้านทั่วๆไปให้ยังไงก็อาจจะเป็นอันที่หนึ่งก็คือถาดกรวดนะครับกระถางสัมพันธ์กับถาด ขนาดของถาดกรวดแล้วกันนะถาดกรวดก็สมมติตัวอย่างเช่นคุณใช้กระถาง4นิ้วถาดกรวดอาจจะใช้ประมาณสัก6นิ้วขึ้นให้กว้างกว่ากระถางประมาณ2เท่าเพื่อให้ความชื้นมีการระเหยขึ้นมีการถ่ายเท ในบริเวณนั้นให้เยอะขึ้นนะครับมันก็ต้นไม้ก็จะได้รับความชื้นเยอะขึ้น รากก็จะได้รับความชื้นที่มีการระเหยขึ้นไปเยอะขึ้นนะครับก็เป็นถาดเนาะถาดปุ๊บแล้วก็ถาดจานรองปกติเลย แล้วก็เอาพวกหินภูเขาไฟ หินแม่น้ำนะครับ ก็เอารองนะครับวางลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปสักครึ่งนึงประมาณนี้นะครับ ก็คอยสังเกตปริมาณน้ำนิดนึงเนาะอย่าให้ท่วมจนถึงผิวขอบใต้กระถางไม่งั้นเดี๋ยวรากมันลงไปอาจจะเน่าได้ก็ต้องแบบวัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ความชื้นมันระเหยขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อมาจริงใช้นี่ก็ได้ครับพวกแบบเครื่องให้ความชื้นหรือเครื่องพ่นหมอก อันนี้ก็ช่วยได้ปรับระยะเวลาตามความเหมาะสม ไม่ให้แบบความชื้นเกาะผิวใบนานเกินไปนะเดี๋ยวอาจจะขึ้นราด้วยนะครับนี้ก็คอยปรับใช้ดูสภาพ ถ้าความชื้นเริ่มเยอะเกินไปแล้วดูยังไง ใบมันจะเริ่มมีขอบใบมันจะเริ่มมีความเขาเรียกสีน้ำตาล แต่สีน้ำตาลแบบช้ำเลือดช้ำหนองประมาณนี้ คือสีออกแบบแนวช้ำๆจับปุ๊บมันก็จะยุ่ยติดออกมาเนี้ยต้องระวังแสดงความชื้นเริ่มเกินละอย่าลืมว่าความชื้นในกระถางก็มีความชื้นข้างนอกก็มีอีกนะครับประมาณนั้นพืชก็คายน้ำนะต้องบอกก่อนนะ ความชื้นข้างนอกก็มีอยู่แล้วพืชก็คายน้ำด้วย นั่นหมายความว่าพอเขาคายปุ๊บความชื้นข้างนอกก็มีอีก ชื้นเจอชื้น เน่าต้องระวังนะครับนี้ทุกอย่างต้องสมดุลไม่ใช่ว่าแบบจัดทุกอย่างเต็มนะครับ ต่อมาพูดถึงอะไรอีกก็พูดเกือบไปหมดแล้วต่อมาวัสดุปลูกนะครับ วัสดุปลูกก็ต้องร่วนซุยนิดนึงแล้วก็บางคนประยุกต์ใช้บางคนใช้แค่เปลือกมะพร้าวสับ100%เลยก็ได้ไหมได้ บางคนบอก advance ขึ้นไปอีกก็ใช้ตัว ดินที่มีวัสดุปลูกที่มีเศษใบไม้เศษซากพืชซากสัตว์ผสมลงไปมูลสัตว์ก็ได้ไหมก็ได้นะครับ เหมือนตัวเนี้ยผมใช้สูตรของผมเนาะล่าสุดก็มีการประชาสัมพันธ์ไปแล้วในแฟนเพจ Facebook นะครับ JoeJo Foliage Plants ก็มี Potting Mix นะครับก็คือเป็นสูตรผสมที่ไม่มีแบบส่วนผสมของเปลือกมะพร้าวสับไม่มีส่วนผสมของขุยมะพร้าวเลยนะครับก็จะเป็นวัสดุปลูกพิเศษล้วนๆเนาะก็จะมีหลากหลายวัสดุ ซึ่งตัวนี้เอาไปใช้ได้ก็ 4 เดือนขึ้นไปเลยนะครับก็ ไม่ต้องให้ปุ๋ย ไม่ต้องให้ยากำจัดเพลี้ย ไม่ต้องกลัวรารากเน่านะครับก็เอาไปใช้ได้เลยแล้วก็พืชเจริญเติบโตได้ดีแน่นอนลดน้ำน้ำไม่ขังแน่นอน ก็ลองปรับใช้ดูได้นะครับหรือบางคนเริ่มกลัวการเน่าละก็เอาเบสตัวเนี้ยเหมือนเงี้ยครับผมผสมให้ดูนี่ครับ ก็จะเป็น potting mix ที่ผมผสมขึ้นมาเองนะครับก็ใช้สำหรับพวกมอนสเตอร่านะครับ เป็นพวกฟิโลเดนดอนแอนทูเรียมอะไมเดรียมนะครับหรือหลาย ๆ ชนิดเช่นพวกซิงโกเนียมก็ได้นะครับแต่เน้นพวกไม้ใบไม้ด่างสามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับแต่ถ้าพวกแอนทูเรียมคุณอาจจะไปผสมพวกหินภูเขาไฟอีกนิดนึงเหมือนตัวเนี้ยส่วนหนึ่งผสมหินภูเขาไฟอีกส่วนหนึ่งตัวเนี้ยในนี้ก็มีหินภูเขาไฟอยู่แล้ว แต่บางคนอยากได้ความโล่งความโปร่งมากขึ้นลดน้ำน้ำระบายได้ดีขึ้นก็อาจจะใช้หินภูเขาไฟอีกส่วนหนึ่งผสมเข้าไปด้วย แต่ไม่ต้องผสมอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะไม่ต้องกังวลนะครับค่อยๆ ปรับวิธีการลดน้ำหรือความถี่ในการลดน้ำออกไปนะครับก็ พอหอมปากหอมคอแล้วเนาะกับเจ้า Anthurium regale หรือ Anthurium regale นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ช่อง JoeJo Foliage Plants แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook ของผมก็มีการเริ่มจำหน่ายต้นไม้จำหน่ายวัสดุปลูกนะครับ คุณก็ฝากอุดหนุนกันได้นะครับฝากบอกต่อกันด้วยนะครับมีอะไรแนะนำกันมาได้นะครับเกร็ดครับเกร็ดเล็ก